สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ กิตติศักดิ์ ขัดวันชัย เพื่อไทยได้เสียงสวไม่ถึง 90% จี้แถลงร่วมพรรคลุง กิตติศักดิ์โวยวันชัย เสียงโหวตไม่ถึง 90% ชี้ต้องรอ 1-2 วันก่อนโหวตจริง เย้ยเพื่อไทย หลงเหลี่ยม ต่อรองสองลุง เหน็บลุงไม่มีเพื่อไทยได้ แต่เพื่อไทยไม่มีลุงไม่ได้ วันที่ 13 สิงหาคม นายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สว กล่าวว่า ขณะนี้วันโหวตนายกรัฐมนตรียังไม่ชัดจะเป็นวันใด ไม่รู้จะเป็นวันที่ 22 สิงหาคมหรือไม่ แต่สิ่งที่ชัดคือเสียงสวที่จะหนุนนายเศรษฐา ทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย เป็นนายกไม่ได้มีมากมายถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตามที่นายวันชัย สอนศิริ สว พูดแน่นอน ขณะนี้ยังเหลือเวลาอีกหลายวัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างจะนิ่งต้องรอ 1-2 วันก่อนวันโหวตจริงว่าชื่อนายเศรษฐาจะผ่านหรือไม่ เมื่อถามว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐประกาศยกเสียงสส 40 คน ให้พรรคเพื่อไทยเป็นนายกแล้ว จะช่วยสร้างความมั่นใจให้พรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นหรือไม่ นายกิตติศักดิ์กล่าวว่า สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ สิ่งที่ใช่อาจไม่เห็น สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐพูดเป็นสัญญาปากเปล่า ยังไม่แถลงข่าวจับมือเป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการ แต่เป็นการส่งสัญญาณต่อรองอย่างเข้มข้น เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ถ้าไม่ได้ตามที่เรียกร้อง พรรคเพื่อไทยก็เสียงไม่พอ เหมือนเป็นการบีบให้พรรคเพื่อไทยต้องเดินหน้าหาลุงป้อมอย่างเดียว เพราะขณะนี้พรรคเพื่อไทยไม่สามารถกลับไปหาพรรคก้าวไกลได้แล้ว คนถืออำนาจการต่อรองทั้งหมดขณะนี้อยู่ที่สองลุงคือลุงป้อมกับลุงหนู นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นคนกำหนด แค่ลุงหนูถอนตัวเพื่อไทยก็เจ๊ง หรือลุงป้อมไม่เข้าร่วมด้วย สวก็ไม่โหวตให้ ดังนั้นลุงไม่มีเพื่อไทยได้ แต่เพื่อไทยไม่มีลุงไม่ได้ ทางของพรรคเพื่อไทยตีบมาก อาจไม่ได้อย่างที่หวัง เพราะอำนาจต่อรองน้อยกว่าฝั่งสองลุง นายกิตติศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ